ตั๊กแตน ชลดาค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งสวยทั้งปังทั้งดังขนาดนี้มันยังมีเรื่องนะคะให้มันรำคาญใจคุณผู้ชมเขาเมาส์เขามอยมาแล้วที่มีคนแซวไม่เลิกเลยเรื่องแฟนเก่าเอาบอก
อืม ค่ะ อืม เออ
เออ
ตรงๆเริ่มจากที่มีประเด็นแรกเลยมีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในทำนองที่ว่าตั๊กแตน
อืม
ชลดาต่อให้จะประโคมแต่งตัวให้ดูแพงยังไงเนี่ยก็คงสวยสู้รุ่นน้องไม่ได้
อืม นี่ไงคอมเมนต์นี้ไงเออ
โอ้ยแฟนคลับ
แรงอยู่นะ
จริง
ท่านเนี้ยยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าตั๊กแตนนะด่าแสดงว่ารับความจริงไม่ได้
โอ้
เอาดักไว้ด้วย
<chuckles>
อ๋อ
ดักด้วย
มีการดักไว้ด้วย
คุณเอาจริงถ้าคอมเมนต์ด้านลบขนาดนี้อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับ
ในคอมเมนต์เดียวกัน อืม
โอ้
จริง
ไม่น่ารักกับศิลปินเลย
เออ
จริงนะคะอ่ะงานนี้ตั๊กแตนค่ะสวนกลับแบบซอฟๆเลยบอกว่าคุณมันหมดยุคบูลลี่กันเรื่องหน้าตารูปร่างกันแล้วนะจ๊ะไม่ชอบก็ไม่ต้องด่าจ้าหันมาใส่ใจแล้วก็ถนอมน้ำใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่าโอ้ยคิดบวกไปเลยจ้า
แตนว่าแตนสวยนะแตนว่าแตนสวยนะ <laughs> คือจริงๆคนเรามันก็จะมีทั้งสวยความสวยอยู่ในตัวความไม่สวยอยู่ในตัวมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ก็เข้าใจแล้วก็เคารพ ความคิดของทุกๆคนแต่ว่าแตนก็อยากจะบอกว่า มนุษย์คนเราเนี่ยเนื้อหนังมังสามันไม่ยั่งยืนเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เหี่ยวไปฉะนั้นเนี่ย นานาจิตตังแล้วแต่ว่าคนเราสิ่งที่เราเลือกได้ก็คือถนอมน้ำใจรักษากันไว้นะคะทุกคน
ชมค่ะไม่มีใครชมเราว่าเราสวยแต่เราก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนว่าเราสวยนะคะเราดูดีนะคะส่องกระจกไปคุณผู้ชมค่ะทุกวันก่อนออกจากบ้านเพิ่มความมั่นใจ
ใช่ อืม ค่ะ
อีกประเด็นที่ตั๊กแตนนะคะเพิ่งโพสต์ไปสดๆร้อนๆเลยคือเรื่องที่เธอเนี่ยเก็บไว้นานมากเลยหลังจากโดนคนแซะพูดถึงแฟนเก่าตลอดตลอดเลย
อืม แซวนู่นนั่นนี่เนาะอืม
ประมาณว่าอย่าไปเที่ยวสอนคนอื่นเลยตั๊กแตนขนาดแฟนคนที่แล้วเนี่ยยังคบไปไม่รอดเลย
เออ
แรงนะ
เอา
คือเหมือนตลกนะ
คุณ
แล้วเขาเลิกกันตั้งนานแล้วนะ
เวลาเจอจริงต้อง
อ๋อเรื่องมันนมนานมากแล้วนะคะเจอแบบนี้บ่อยๆตั๊กแตนเลยไม่ขอทนกันละกันนะคะคว้าไมค์หมับเลยค่ะระบายความอัดอั้นตันใจเป็นเวทีพร้อมประกาศชัดๆเลยนะคะว่ามันยุติธรรมกับการที่ผู้หญิงคนนึง
move on แล้วแหละอืม อืมคลิปนี้ อืม
ที่ซื่อสัตย์กับความรักมันต้องโดนย่ำยีไม่จบไม่สิ้นแล้วก็วอนทุกคนเลยนะเลิกพูดถึงเรื่องนี้ได้แล้วเพราะว่าตัวตั๊กแตนเนี่ยก็
ค่ะ อืม
move on ไปตั้งนานแล้วค่ะไปฟังเสียงคุณตั๊กแตนหน่อยค่ะ
จริงๆ ไม่เคยที่จะอยากพูดหรือจะอยากอะไรหน้าเวทีเลยนะ จริงๆก็รู้สึกเสียใจมากกว่าเราอยากจะให้ แฟนเพลงแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะก็
อ่อนอ่ะเออมัน
โฟกั
ยุคใหม่แล้ว
สในจุดปัจจุบันมากกว่าเพราะว่าเรื่องนั้นเรา move on มาไกลแล้วเราเดินทางมาไกลแล้วแตนไปไกลมากแล้วส่วนเขาจะเป็นยังไงนั่นก็แล้วแต่
หมายถึงความสวยเนาะไปไกลมากเลย
ทั้งความสวยทั้ง
ความรวยจิตใจ
หลายอย่างทุกอย่าง everything ค่ะหนูไปไกลแล้ว
เห็นไหม everything เออ
เลิ ศฉันไปไกลมากแล้วทั้งความคิดทั้งความสวยทั้งความร่วยธุรกิจส่วนตัวทั้งงานเพลงของดิฉันฉันไปไกลมากแล้วอย่าให้
ค่ะ ใช อืม
move on นิดนึงลองมีแฟนใหม่ดูสิเขาจะได้พูดถึง้แฟนใหม่เลิกพูดถึงแฟน
อืม โอ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มี
เก่า
เขามีอยู่เออ
เอ้ยคุณก็พูดประเด็นไปเขายังไม่เปิดตัวหรือเปล่า
จ้าคุณผู้ชมมา